เอาตึกสต
คุณสงสัยไหมครับว่าทำไมตึกสตงถึงถล่ม
เอ่อ คือจากที่ผมแบบเนาะ เราไปดูอะไรคร่าว ๆ มาบ้างแล้ว ก็ ก็เห็นว่า อาจจะเป็นเพราะรูปแบบของ ร รับเหมา เขาเป็นคน เขาเป็นบริษัทจีน ใช่ไหม
อือฮึ
เขาน่าจะใช้แบบเดียวกันกับประเทศจีนของเขาในการออกแบบ ในการทำโครงสร้าง แล้วด้วยความที่ภูมิประเทศของประเทศจีนมันเป็นที่ราบ ที่ราบสูง ใช่ไหมครับ แล้วก็
อือฮึ
ไทยเนี่ยค่อนข้างเป็นดินนุ่ม แล้วก็เป็นที่ราบต่ำ ในในเขตกรุงเทพที่มันเป็น
อือฮึ
ท เขตตึกอะครับ
อืม
มัน มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รองรับกับ อ่า แผ่นดินไหวในระดับที่ใกล้ชิดกับระดับความสูงเท่ากับน้ำ อะไรอย่างงี้ไหมครับ?
อ่ะคุณเข้าใจถูกประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
อืม
คือจะบอกว่าอ่าถ้าเขาใช้ถ้าทฤษฎีสมทบคิดคือตอนเนี้ยไม่มีใครรู้เพราะว่าวงในแม่งไม่พูดอะไรที่อะไรเลย
<chuckles>
แต่ทฤษฎีสมทบคิดอะเหมือนที่คุณพูดอะอ่ะอาจจะใช่เพราะว่าพอเอาแบบจากจีนมาเนี่ยใช่ครับจีนเป็นประเทศที่ภูมิประเทศเนี่ยเป็นภูเขาเป็นดินแข็งแต่ไทยเนี่ยไทยเนี่ยที่ตรงตรงกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นที่ดินเลนซึ่งมันเป็นดินเลนที่แบบดินเหมือนเป็นตะกอนทับถมอะครับแล้วความลึกของดินกรุงเทพที่จะถึงชั้นดินแข็งเนี่ยขั้นต่ำยี่สิบห้าสามสิบเมตรเลยนะ
อืม อืม
เออแล้วทีเนี้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยแต่ถ้าตามที่ทฤษฎีที่เราคิดนะแล้วคุณงงไหมว่าแล้วทำไมสามารถเอาแบบนั้นเข้ามาใช้ได้ในเมื่อแบบมันต้องปรับไปตามมาตรฐานของที่เขาทางสภาวิศวกรรมกำหนดเนี่ย
อืม
คุณเริ่มมองเห็นความโกงความเหลี่ยมของประเทศนี้ยัง
พอพอได้เห็นว่าเป็นรัฐก็
เออแล้วหึ
ก็ไม่น่าแปลกใจอะครับ อืม
ใช่ไหมตอนนี้คือแปลกมากคือพอพอพอคนเห็นว่าเป็นหน่วยงานรัฐอะทุกคนต่างไม่มีคำถามอะไรอีกแล้วอะเหมือนกับเอื้อมระอาแล้วอ๋ออ๋อใช่ถ้าเป็นรัฐอะเอาใช่เลยงานพังเรื่องปกติเลย
อืม
คุณจะมาบอกว่าอ๋อมันเป็นเพราะภัยพิบัติอันนั้นน่ะคือคนโกงกินกำลังโบ้ยถึงธรรมชาติ
อืม
คุณคุณกำลังโบ้ยธรรมชาติอยู่ตอนเนี้ยแล้วคุณเห็นไหมที่โยกโยกเป็นพุดดิ้งเลยอะแต่ไม่พัง
อืมใช่ๆ ไม่พัง
แต่ไม่พังเห็นไหมใหญ่กว่าหนักกว่าแรงกว่าแต่ไม่พังเพราะตามหลักวิศวกรรมเนี่ยเขาออกแบบให้โครงสร้างเนี่ยมันป้องกันแผ่นดินไหวในระดับหนึ่งอยู่แล้วมันมีค่า safety factor ของมันอยู่แล้ว
อืม
ถ้าโยกแล้วพังเลยเนี่ยก็ชิบหายกันหมดเมื่อวานก็คงจะพังทั้งมหานครเลยคือการที่มันจะพังเนี่ยเอาใช่มันพังมันแตกใช่มันจะลดกราฟอายุความการใช้งานของมันลงแต่มันจะไม่พังและถล่มตูมเหมือนกับเหตุที่เกิดขึ้นแบบนั้นไม่ใช่ไม่ใช่พฤติกรรมโครงสร้างแบบนั้น
อืม อืม
ไม่นั้นคุณสังเกตนะครับ คุณไปดูเอ่อเมื่อวานเกิดเหตุที่พม่าเนี่ย
มัณฑะเลย์ อามัณฑะเลย์
เมืองมันดาเลมันดาเลเออมันดาเล
เออ
คุณสังเกตตึกที่มันดาเลมันดาเลเนี่ยโยกไปโยกมาแล้วมันดาเลจะถล่มซ้ายไปทั้งตึกจะถล่มขวาไปทั้งตึก ไม่มีตึกไหนที่ถล่มดิ่งลงมาแบบนั้นนะครับอ่ะงงไหม
อืม
ผมกำลังบอกถึงพฤติกรรมโครงสร้างครับ ตึกที่มันถล่มในมันดาเลเนี่ยพอมันเกิดแรงสั่นสะเทือนมันโยกไปโยกมาแล้วด้วยน้ำหนักของมันโมเมนต์นะครับโมเมนต์โมเมนต์ก็คือเนี่ยแรงคูณด้วยระยะทางเนี่ย มันจะทำให้เอ้ยบิดตุ้มลงไปเลยล้มไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่พฤติกรรมของโครงสร้างที่ถูกต้องมันจะไม่ดิ่งและทะลุตุ้มลงแบบนั้นครับ ไม่ค่อยมี
แล้วมันแล้วมันดิ่งลงมาจากด้านบนลงล่างนะ
ใช่มันดิ่งแบบตึ๊บลงไปเลยอ่ะธรณีไม่ได้สูบนะครับยุคนี้ไม่ใช่ยุคพระพุทธเจ้านะผมบอกตรง
<chuckles>
มันจะเอนและถล่มทั้งตึกเอนซ้ายเอนขวาเอนหน้าเอนหลังมันจะไม่ถล่มแนวดิ่งแบบนั้นการถล่มแนวดิ่งแบบนั้นคือการพังทลายแบบแรงเฉือนมันถูกเฉือนออกแบบออกข้างแบบปึ๊ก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 เลยถ้าคุณดูในคลิปคลิปหนึ่งเนี่ย
ครับผม ดูเยอะมาก
ต้นคลิปเนี่ย คุณจะเห็นเสาข้างล่างเนี่ยระเบิดกลางเสาเลย
อืม
ระเบิดกลางเสาแล้วแม่งทำให้โครงสร้างค่อยๆดิ่งลงมานั่นแหละครับ ก็คือพวกเหล็กปลอกพวกอะไรพวกเนี้ยเห็นไหมมันรับแรงเฉือนไม่ได้
อืม
ซึ่งมันไม่น่าจะใช่พฤติกรรมของโครงสร้างที่ถูกต้องถูกต้องมันต้องไม่เป็นแบบนั้นนี่แหละมาตรฐานของประเทศไทยนี่แหละมาตรฐานนี่ดีนะเว้ยผมรู้สึกผมรู้สึกดีด้วยซ้ำที่มันพังตอนนี้ถามว่าทำไมถ้ามันเปิดใช้แล้วคนไปใช้งานตึกนั้นเยอะๆแล้วเกิดวันนึงมีปัญหาขึ้นมาแล้วมันถล่มอ่ะเห็นไหมตึกอื่นเนี่ยเขายังมีเวลาลงมาเขายังวิ่งลงมาได้เขายังออกมาได้แล้วถ้าตึกนั้นถ้ามันสั่นแบบนั้นแล้วมันพังตอนที่คนอยู่ในตึกเป็นพันคนเป็นหมื่นคนแบบนี้แล้วไม่เละเทะหมดเหรอ
ใช่ ใช่
นี้พอเราคุยกันเรื่องวิเคราะห์โครงสร้างเสร็จโอเคเราเข้าใจพฤติกรรมเราเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็คุยกันเรื่อยๆทีเนี้ยมันจะมีข้อสงสัยข้อสงสัยหนึ่ง ผมสงสัยอ่ะผมก็เลยถามอ่า ท่าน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 หนึ่งไปแล้วกันไม่เอ่ยชื่อนะ
อืม
ว่าเออท่านครับ แล้วกรรมการที่ตรวจรับ โรงงานเนี่ย มีความผิดหรือเปล่าเฮ้ยคุณเคยสงสัยไหมเรื่องนี้ กรรมการตรวจรับโดนไหม ตอนนี้ตอนนี้เรื่องเงียบไหม
เงียบนะ
เงียบเลยเห็นไหม เงินไงครับเงินเงินเท่านั้น แล้วก็กลับมาที่คำถามเดิมว่าคุณก็จะสงสัยว่ากรรมการที่พระรามสองโดนไหมกรรมการที่สตงโดนไหมผู้หลักผู้ใหญ่โดนไหมผมถามแก ผู้ทรงคุณวุฒิท่านนั้นหัวเราะใส่ผมแล้วก็ตอบคำถามผมมาแล้วทำให้ผมอึ้งไปตลอดกาลเลยว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันขนาดนี้เลยวะ คุณรู้ไหมคำตอบของแกคืออะไร
คืออะไรครับ?
แกบอกว่า คุณเคยเห็นหนังสือรับหนังสือแบบตรวจรับงานไหมครับ ของคณะกรรมการเลยระดับใหญ่ๆ
ไม่ ไม่เคย
แล้วคุณคุณรู้ไหมว่าในหนังสือเขียนมา ไม่มีคำไหนที่คณะกรรมการเขียนว่าอนุมัติโครงการ หรือรับโครงการเลยนะ
ฮะ
งงไหม
อ้าว Audit ไม่ผ่านแล้วทำงานต่อได้ไงวะ
ไม่ไม่ audit ไม่ audit ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ผ่าน
แต่ไม่อนุมัติ
audit ก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าเขาไม่ได้อนุมัติ
ฮะ
เฮ้ยงงไหมผมนั่งผมผมนั่งเหวอนั่งฮาอยู่เป็นเป็นสิบนาทีอ่ะรู้ไหมเขาผิดเขาเขาใช้คำพูดว่าอะไร
ใช้คำว่า
เขาใช้คำว่าผมเห็นชอบและมอบหมายเขาเรียกบาลีกฎหมายแบบทะลุโลกไปเลยครับอ้าวผู้รับเหมามึงทำรายงานมาดิเดี๋ยวกูจะเซ็นรับงานกูจะเซ็นตรวจงานแล้วกูก็ดูแผนงานดูนี่ดูนั่นดูนู่นของมึงเสร็จปุ๊บแทนที่กูจะเซ็นว่าอนุมัติโครงการเลยนั้นกูเปลี่ยนคำเป็นว่ากูเห็นชอบและกูมอบหมายคือคำเนี้ยมันเป็นคำที่ต่อให้ขึ้นศาลเนี่ยอัยการหรืออะไรพวกนี้เขาก็ช่วยกันได้ครับเพราะมันตีความหมายได้รอบโลกเลยครับเห็นชอบเนี่ยและมอบหมาย
ใช่ ใช่
คือถ้าโครงการนี้สำเร็จเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นคณะกรรมการที่เซ็นที่เซ็นเห็นชอบเองแหละเออโครงการนี้อนุมัติได้ก็เพราะเขาเพราะเขาเป็นคนเห็นชอบกับโครงการนี้เออคณะกรรมการเห็นชอบแล้วแล้วก็มอบหมายให้กับผู้รับเหมาและวิศวกรทำต่อได้เลยนั่นไงแต่พอโครงสร้างนั้นมีความผิดขึ้นศาลเปิดหนังสือรับรองปึ้งให้ดูเขาก็ถามศาลว่าบรรทัดไหนล่ะครับที่ผมบอกว่าอนุมัติโครงการ
อืม โอ๊ย ไอ้เหี้ย
บรรทัดไหนล่ะครับที่ผมบอกว่าอ่ารับโครงการเรียบร้อยเซ็นรับแล้วรู้เรื่องแล้วอนุมัติโครงการแล้วคำไหนครับคุณชี้หน่อยครับคุณคุณจะไม่หาคำพวกนั้นเจอในหนังสือเล่มนั้นเลยจะมีคำแค่ว่าเห็นชอบและมอบหมายแล้วเขาบอกว่าแล้วทีนี้เขาจะแก้ตัวว่าก็ใช่ไงครับก็ผมเห็นชอบกับโครงการที่เสนอมาและที่กำลังทำอยู่ผมเห็นชอบและผมก็มอบหมายด้วยว่าให้วิศวกรเนี่ยทำต่อและผู้รับเหมาทำต่อฉะนั้นคนที่ผิดก็มีสองคนคือผู้รับเหมากับวิศวกรไม่ใช่ผมผมแค่เห็นชอบและมอบหมายเฉยโอ้โหผมนั่งฟังนี่ผมเลยแบบโอ้โหเนี่ยคำเนี้ยออกจากปากของวิศวกรระดับวุฒิอะไม่ใช่คนระดับนั้นผิดหรอกครับเขาไม่มีวันให้ข้าราชการระดับอาวุโสผิดหรอกครับคนคิดว่าคนแบบนั้นเขาจะผิดง่ายๆไม่หนังสืออะไรก็ตามที่เซ็นมาให้คณะกรรมการหรือเขียนให้คณะกรรมการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำให้รู้สึกว่าผิดเขาไม่เซ็นครับเขาจะไล่ให้ผู้รับเหมาหรือเจ้าของโครงการกลับไปเขียนหนังสือมาใหม่เขียนยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่ากูไม่โดน
อืม
อืม
เพราะยังไงการ Audit เขา เขาไป ไปตรวจอะ เขาก็ได้ ได้ค่าตรวจใช่ไหมครับ แล้วก็ได้เครดิตด้วย
ใช่ครับ อืม ก็ผมบอกแล้วไง เขาเห็นชอบไง แล้วก็มอบหมายให้ทำต่อไง
แบบนี้นี่นับเป็นอาชญากรอสังหาไหมอะ
อืม จะเรียกว่าอะไรดีอะ ฆาตกรอสังหาเลยดีไหม
อืม
คุณกำลังปล่อยปละละเลยให้โครงสร้างที่ไม่ได้มาตรฐาน เปิดใช้งานอย่างสาธารณะ คุณอย่ามาอ้าง ไม่มีหลักอะไรที่วิศวกรรมบนโลกใบนี้ทำไม่ได้ ทำได้ มึงท้าไหมล่ะว่าทำไม่ได้
อืม แล้วจุดจุด
ถ้าท้าว่าทำไม่ได้ เดี๋ยวทำให้ดู
จุดที่น่าคิดคือ แล้วทำไมเอกชน เขาถึงทำได้ล่ะ
ถูก คุณอย่ามาพูดว่าปัญหานี้ทำไม่ได้ บางประเทศเจอปัญหาเยอะกว่าคุณอีก ทำไมเขาแก้ได้ครับ เขาแก้ได้แต่เราแก้ไม่ได้
อืม
คุณอย่ามาอ้างเขาว่านู่นเป็นเพราะนั้นนี่เป็นเพราะนี้ มีหลายประเทศที่เขามีปัญหามากกว่ามึงอีก แต่วิศวกรรมเขาแก้ไขได้ เพราะวิศวกรรมคือการแก้ปัญหา นี่คือวิศวกรรม วิศวกรรมที่ไม่มีปัญหาไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ มันต้องมีปัญหาสิ ไม่งั้นวิศวะเขาจะแก้อะไรอ่ะ
อืม
กรุงเทพอนาคตน้ำจะท่วม ทำได้ครับ ทำได้ให้น้ำไม่ท่วมทำได้ กรุงเทพเนี่ย เอ่อ เอ้า ผมถามนะ พูดไม่กี่คำพอ อธิบายสั้นๆ กรุงเทพน้ำท่วมเพราะท่อตันระบายไม่ออก ท่อตันระบายไม่ออกเพราะมีการปล่อยน้ำเสีย ปล่อยของมันที่ไม่ได้ใส่ถังดักไขมัน หรือปล่อยขยะลงในท่อ ปล่อยขยะลงในท่อเพราะว่าทางรัฐไม่เอาจริงกับการควบคุมปริมาณน้ำเสียที่ปล่อยลงไป ตามมาตรฐานรัฐไม่เคยเช็ค
อืม
คุณอย่ามาอ้างว่ากรุงเทพใหญ่เกินไปเช็คไม่หมด เช็คได้ครับ แล้วคุณก็ไม่เคยจริงๆจังๆกับการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ด้วย มันก็เลยไม่แก้ปัญหา ปัญหาที่แก้ไขไม่ได้คือปัญหาที่ไม่เคยคิดจะแก้ ถ้าคิดจะแก้มันต้องแก้ได้ครับ ยกเว้นคุณจะแก้ให้ดวงอาทิตย์ไม่ส่องแสงแค่นั้น เออ น่าทำไม่ได้
อืม
อืม เห็นไหม เวลาเขาปล่อยขยะลงมา
เออ
เวลาเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ต้องให้ร้องเรียนก่อน ต้องให้ลน ลนตูดก่อน ปล่อยปละละเลยจนเกิดปัญหาในระยะยาวก่อน คุณถึงจะลงไปแก้
อืม
พอมาปุ๊บ ไอ้ เฮ้ย สะพานพระรามสองวันนี้คุณเห็นไหม ลงเป็นคลื่นเลย มันยุบตัว คุณเห็นหรือยัง เอ้ย ไม่ใช่สะพานนี่ ไอ้ถนนพระรามสอง
ถนนพระรามสองยุบตัวเลย
ใช่ เอาคุณเห็นไม่เห็นทีเหรอ
เห็นครับ เห็น
อ่า เฮ้ย มันยุบตัวเพราะอะไร ก็ภัยธรรมชาติไง
อือ
โทษนะครับ ใครใครคุมงานครับเอ่อถนนตรงนั้นเอ้ยมึงเรียกมาคุยกับกูหน่อย แล้วกูจะถามว่า แล้วมึงไม่รู้แต่แรกเหรอว่าดินดินอ่อน มึงไม่รู้แต่แรกเหรอว่าข้างล่างดินในนั้น
<chuckles>
มึงวิศวะหรือเปล่าเดี๋ยวกูทุบด้วยหนังสือกวเลยครับ ถ้าเรียกเขามาคุยกับผมเนี่ย ผมก็มีคำถามไม่กี่อย่างหรอกครับ ถ้าเขาบอกว่าก็มันเป็นเพราะธรรมชาติ มันเป็นเพราะแผ่นดินไหวมันเป็นเพราะนั้น เป็นเพราะดินอ่อนผมผมก็จะนั่งฟังเขาจนกว่าเขาจะพูดหมดปุ๊บ แล้วผมจะตอบเขาเบาๆว่า อ้าว มึงก็รู้นี่
อืม
ถ้ามึงไม่รู้ว่าว่าไปอย่างนึง แต่นี่มึงก็รู้นี่ แล้วในเมื่อมึงรู้ ทำไมมึงยังปล่อยให้สร้างแบบนี้อีกอะในเมื่อมึงจะรู้ว่ามันจะพังในอนาคต รู้ว่าจะพังแต่ยังสร้าง เพื่ออะไร
อืม
เพื่อเปลืองงบเหรอ แล้วถ้ามึงบอกว่าเฮ้ยแต่ถ้าสร้างให้มันอยู่ได้เลยเนี่ย แบบไม่พังเลยเนี่ย มันใช้งบประมาณเยอะ มันใช้งบประมาณเปลือง และที่พังหลายๆรอบแล้วซ่อมหลายๆรอบไม่เปลืองอะครับนี่
อือฮึ
ค่าไม่เท่ากันเหรอครับ ทำทีเดียวหนึ่งพัน
มันเปลือง maintenance กว่าไหมอะ
ฮะ
เปลือง maintenance กว่าไหมอะ ต้องมาคอยจ้างซ่อม ซ่อม ซ่อมแล้วซ่อมอีก
ถูกไหมเออ แล้วก็ที่ก็ที่ผมถามไงว่า สร้างทีเดียวหนึ่งพันบาทแล้วอยู่ไปเลย ใช้ได้นาน กับสร้างทีละร้อยแล้วเป็นสิบรอบอะเผลอๆยี่สิบรอบอะมันเสียเวลาด้วยรถติดด้วย มันทำให้การคมนาคมมีปัญหา นี่ไงคุณไม่ได้มองเลยนี่ไง ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะ
อืม
นั่นแหละครับ คือสิ่งที่คุณ คือถ้าจะบอกตรงนะถนนเนี่ยมันตั้งบนดินเลนก็จริง แต่คุณสามารถทำให้ถนนตรงนั้นมันแข็งได้ คุณก็สำรวจไปเลยว่าช่วงไหนบ้างที่มันอันตราย ช่วงไหนบ้างที่มันควรจะเสริม คุณเสริมได้ ถนนไม่จำเป็นต้องปูบนดินตลอดก็ได้ครับ มึงเห็นหลักการสะพานไหมล่ะ สะพานไอ้ทางด่วนน่ะ ทางด่วนมันก็อยู่บนอากาศ มันก็วางได้เพราะอะไร มันมีเสาเข็ม มันมีฐานราก มันมีตอม่อ มึงก็ทำตอม่อกลางถนนซะสิ
อืม
ตรงนั้นน่ะ ขุดทำตอม่อกลางถนนน่ะ แล้วคุณก็ว่างตอม่อขึ้นมาปุ๊บ ทีนี้คุณค่อยทำหลักการเหมือนสะพาน แล้วคุณก็ทำเป็นตรงนั้นน่ะสักช่วงหนึ่ง ช่วงที่มันเป็นดินอ่อนที่คุณรู้ นั่นแหละ มันก็จะขับได้ คุณนึก นึก นึกแบบนี้ไหม เหมือนเราเอาตอม่อสะพาน เอ๊ะ เหมือนเราเอาตอม่อทางด่วนมอเตอร์เวย์ไปฝังลงดินแล้วให้ถนนมอเตอร์เวย์เสมอกับพื้นน่ะ
อือๆ อา เห็นภาพครับ เห็นภาพ
เห็นไหม เห็นไหม มันก็จะไม่ มัน มันจะไม่ยุบแน่นอนใช่ไหม
ใช่ ก็แค่วางให้มันเหนือดินขึ้นมานิดหน่อยเอง
เออ ก็นั่นไง ก็ ก็ไอ้สะพานมอเตอร์เวย์ สะพานทางด่วนมันยังอยู่บนอากาศได้เลย
อืม
แล้วทำไมอีนี่มันจะอยู่บนดินที่แบบรับไอ้นั้นไม่ได้ มันอยู่ได้
อ้าว ก็มันเปลืองงบ
มันทำได้
มันจะเบิกงบไปทีเดียว มันก็ไม่มีเงินแบ่งให้กันน่ะสิ
อ๋อ ก็นั่นไงคือปัญหา ปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของงาน แต่เป็นปัญหาของตัวมึงเองและพรรคพวกที่ไม่ได้แบ่ง นี่คือปัญหา เออ แล้วก็อีกหลายๆแล้วก็อีกหลายๆตึกเลยครับอีกหลายๆอย่างเลยที่ประเทศไทยเป็นน่ะนั่นไงเวลาบ่อดักไขมันมึงเคยไปดูไหมบ้านไหนมีบ้างบ้านไหนไม่มีก็ไม่เคยมึงเคยไปอะไรมึงดูคูคลองแล้วน้ำสกปรกชิบหายแล้วแล้วถามอุ้ยน้ำสกปรกมาจากไหนก็เพราะชาวบ้านนี่แหละทำกันเหรอ
เฮ้อ อืม อืม
ชาวบ้านอย่างเดียวเหรอเฮ้ยถ้าตรวจในน้ำแล้วเจอสารเคมีบางตัวมึงคิดว่าชาวบ้านมีสารเคมีไหม
อืม
ใครเอ่ยมีสารเคมี
อุตสาหกรรมไงครับ
ก็ใช่ไง
อืม
อุตสาหกรรมไงมีสารเคมี
ไหนลองมาตรวจแถวเสรีไทยหน่อยครับ แบบ อื้อฮืออุตสาหกรรม
อ๋อไม่เห็นจ้า ไม่เห็น
<chuckles>
ไม่ไม่เห็นเลยจ้าว่ามันมีมันมีด้วยเหรอโอ้ยมันมีด้วยเหรอไม่เห็นนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮัลโหลครับนายเอ้ยนี่เดี๋ยวผมจะลงตรวจนะครับนายเดี๋ยววันนี้เนี่ยนายรบกวนอย่าปล่อยน้ำทิ้งสักวันสองวันนะครับเดี๋ยวพอดีผมจะลงตรวจนะครับพอดีมีชาวบ้านร้องเรียนนายโอเคนะครับนายโอเคครับสวัสดีครับวางสาย <coughs> ไหนครับนายกไหนครับที่คุณบอกโรงงานไปคุณเห็นหรือยังครับนี่คุณมานั่งดูเรือคุณมานั่งเรือดูกับผมเลยนี่มีไหมครับมีไหมเห็นไหม
<chuckles>
โรงงานไม่มีการปล่อยน้ำเลยคุณเห็นไหมครับโรงงานเขามีตามมาตรฐานตามนู่นตามนี่มาตรฐานสิ่งแวดล้อมหมดครับคุณจะมากล่าวหาไม่ได้นะครับคุณระวังเขาจะฟ้องคุณกลับนะครับข้อหาหมิ่นประมาทคุณทำให้เขาเสียหายทางธุรกิจนะครับเนี่ยอย่านะครับนายกอย่าให้ผมเห็นว่าคุณร้องเรียนอีกนะครับทางโรงงานเขาปฏิบัติตามหลักตามตามกฎเสมอนะครับ
อืม
โอเคนะครับนายกแล้วก็กลับขึ้น <coughs> โอเคนายเรียบร้อยแล้วครับปล่อยได้เลยไหมครับเหมือนเดิมเพราะตอนนี้อ่าชาวบ้านก็น่าจะกลัวแหละครับไอ้นายกกูก็หลอนบริษัทกลัวกลัวบริษัทฟ้อง
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีชาวบ้านคนไหนกล้าร้องเรียนอีกเลย
มันเป็นภาพที่น่าสลดมากเลยนะ วันก่อนผมไปนั่งเรือกับ อ่า กับแฟนผม คือแบบว่า กูเห็นเด็กลงไปโดดเล่นน้ำในคลองแสนแสบอะ กูนึกว่ากูดู กูอยู่แม่น้ำไนล์ที่อินเดีย ไอ้เหี้ย แล้วแบบ
อืม
โดดเล่นน้ำ แล้วผมหันไปมองตรงข้าง ข้างริมคลองแบบขยะเอย อะไรเอย แบบ โอ้โฮ คือคิดว่า ป ปัญหาตรงเนี้ยมัน มันเป็นจากชาวบ้านเหรอ? แค่ชาวบ้านเหรอ มันเป็นตัวแปรที่ไกลมากเลยนะ
อืม
ชาวบ้านเนี่ย
มันมีหลายๆงานอีกอย่างนึงเนี่ยประเทศไทยแบบนี้คือหนึ่งคุณอลุ่มอล่วยสองคุณเห็นแก่ผลประโยชน์คุณไม่จริงจังเอ้าถ้าผมยื่นข้อเสนอเนี่ยให้กับทางสภาเนี่ยเอาปะล่ะเดี๋ยวเด็กยี่สิบคนนี้แก้ปัญหาประเทศให้ดูอย่างตรงไปตรงมากูขอจัดตั้งหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งขึ้นมากูให้ชื่อหน่วยงานว่า
อืม
ดี เอส ไอ ก็ได้ไม่ใช่ของประเทศไทยนะไอ้เหี้ยน่าไปเก็บ
<chuckles>
ไอ้สัตว์ ทำคดีหมูแมคโครนิดเดียวเหี้ยโดนย้ายกระจอกเป็นถึงอธิบดีกรม
<chuckles>
ดี เอส ไอ เป็นถึงอธิบดีอธิบดีกรม ดี เอส ไอ ถูกสั่งย้ายเพราะไปดูหมูแมคโครกูละอายคน
<chuckles>
กูนึกว่าโดนย้ายเพราะแบบมึงทำเรื่องเลวร้ายผิดมหันต์ระดับโลกระดับชาติระดับที่ทั้งทวีปยอมรับมึงไม่ได้ไม่ไอ้เหี้ยไปดูหมูแมคโครเฉยเจ้าสัวไม่ถูกใจ ก็เลยย้าย อย่าไปเป็นเลยอธิบดีอายเขา นี่ เอาตามผมดีกว่า ดี เอส ไอ แบบต่างประเทศ
อืม
คุณตั้งกระทรวงขึ้นมากระทรวงหนึ่ง แล้วคุณให้อำนาจกระทรวงนั้นเต็มพิก แล้วคุณเขียนด้วยว่าการตัดสินใจของกระทรวงนั้นเด็ดขาด แล้วให้กระทรวงนั้นมีศาลตัดสินเองที่ไม่ขึ้นกับกระทรวงหรือกรมใดๆทั้งสิ้น
อืม
อำนาจดิ่งตรงและโปร่งใสโดยประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างที่ประชาชนอยากรู้เกี่ยวกับหน่วยงานนั้น ต้องได้รู้ จะไม่มีการปกปิดอะไรทั้งนั้นกับหน่วยงานนั้น แล้วหน่วยงานนั้นต้องมีอำนาจมากพอที่จะตรวจสอบได้ทุกหน่วยงานโดยที่ไม่ต้องขออะไรจากศาลเลย ทั่วราชอาณาจักรอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในราชอาณาจักรต้องมีต้องมีอำนาจที่จะตรวจได้ เรื่องอุตสาหกรรมโคตรเยอะทุกเรื่องทั้งเรื่องถนนเรื่องสะพานเรื่องการก่อสร้างเรื่องน้ำทิ้งน้ำเสียเรื่องการโกงกินเยอะแยะไปหมดเลยครับ ประเทศไทยอีกอย่างหนึ่งประเทศไทยแม่งเสือกเขียนกฎหมายปัญญาอ่อนด้วยนะประเทศไทยเขียนกฎหมายโคตรเยอะ
ใช่ ใช่
เยอะจนว่าอัยการจำไม่ได้ด้วยซ้ำ
อืม เป็นการเขียนกฎหมายมาเพื่อสร้างช่องโหว่ให้กับอภิสิทธิ์ชนอะ
โอ้ถูกต้องเลยครับ
คือรัฐไทยอะครับ มันอยู่กับอภิสิทธิ์ชนมาตลอดอะ ทั้งแบบ คือเอามองง่าย ๆ จากภาพในเรื่องของระบบการศึกษาอะ ระบบการศึกษามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอาคนไปทำงานให้กับ ให้กับผู้มีอำนาจอะ ก็คือสร้างข้าราชการอะ อืม แค่ แค่ขนาดแบบรูปแบบการป้อนคนเข้าสู่อุตสาหกรรม หรือตลาดแรงงานมันก็ มันก็คือแบบเป้าหมายแรกคือการสร้างข้าราชการ พอมันมาช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรม ช่วงไอ้โลกเสรีเข้ามา ทุนนิยมเข้ามามีบทบาท ก็ปรับรูปแบบให้ อืม คนน่ะเข้าไปเป็นแรงงาน แต่
อือ
เป้าหมายในการศึกษามันก็ยังเหมือนเดิมในเรื่องของการควบคุม การปิดกั้น การพยายามที่จะไม่ให้เกิดแนวคิดสร้างสรรค์ หรือตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในสังคม อืม
อือฮึ
อา ก็สอนไปสิให้เคารพผู้ใหญ่ ให้มีกาลเทศะ ไอ้ ไม่ใช่เวลาต้องพูด อย่ามาอ้าง อย่ามาย้อน อย่ามานู่นนี่นั่น ฉันบอกให้คุณสั่งให้เชื่อและเห็นอะไร ก็ให้เป็นอย่างที่ฉันต้องการ
ก็สตามสำนวนเลยครับ ชี้ไม้เป็นไม้ชี้นกเป็นนก
อืม
ชี้ไม้เป็นนกก็ต้องเป็นนกชี้นกเป็นไม้ก็ต้องเป็นไม้
ก็เนี่ย ก็ ก็สะพานมันทรุด เอ๊ย ไม่ใช่ ก็ถนนมันทรุด ก็เพราะว่าภัยธรรมชาติไง ก็
อืม
ทำไมไม่มี เอส เอ็ม เอส อุ ไอ้อุทกภัย เอส เอ็ม เอส อ่า มาแจ้งเตือนภัยต่าง ๆ ทำไมเว็บพนันทำได้อะ ทำไวด้วย แล้วทำไม ว เว็บนิยายเกย์มันถึงส่ง เอส เอ็ม เอส ได้อะ
นี่ดีนะไอ้เหี้ยดีนะเว็บพนันไม่ห่วงใยกู
<chuckles> เออ
ส่งมาแปดแปดแปดเก้าเก้าเก้าริ้วริ้วริ้วตอนนี้ประเทศกำลังจะเกิดเอ่อแผ่นดินไหวเอ่อเอ่อเราคาดว่าท่านจะมีชีวิตรอดอยู่เพื่อเล่นบาคาร่ากับเราต่อริ้วริ้วริ้ว
<chuckles> เฮ้ย เป็นห่วงลูกค้าเขาเลยอะ
เออแบบลูกค้าแบบที่ไม่ได้มาหัวออนไลน์เนี่ยบอกสวัสดีครับเอ่อตอนนี้แผ่นดินกำลังจะไหวนะครับหาที่หลบด้วยนะครับอันเนี้ย
อืม
กูบอกว่ามึงอายเลยนะถ้าเขาส่งแบบนั้นจริงอะมึงไม่มีที่อยู่เลยนะหน้ามึงจะเหลือสองนิ้วเลยบอกบอกตรง
<chuckles> ก็ แล้วคือแบบผมไปนั่งฟังแบบว่า อ่า คนใน คนในองค์กรเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นระดับไหน แต่เหมือนเขาจะเป็นระดับหัวหน้าแหละ ที่เขาแบบให้สัมภาษณ์ว่า "เนี่ย เทคโนโลยีของไทยเนี่ยยังไปไม่ถึงเรื่องของการ อ่า คำนวณหรือการพยากรณ์เนี่ยนะ มันยังไม่สามารถนู่นนี่นั่น" อ้างแบบ ร้อยสี่ร้อยแปด อะคุณ
แล้วมึงจัดงบประมาณไปดูงานทำเหี้ยอะไรต่างประเทศไหนมึงบอกมึงไปดูงานต่างประเทศ
<chuckles>
มึงชอบไม่ใช่เหรอการไปดูงานต่างประเทศอะมึงชอบไม่ใช่เหรอแล้วมึงไม่ไปดูล่ะว่าเขาทำกันยังไง
ผมไม่ได้ไปดูงาน
ยิบ
ผม ผมไปเที่ยวต่างประเทศ ผมก็แค่เอาชื่อมาบังตาเฉย
อืม
ๆ น่า
สามอย่างเท่านั้นแหละที่มึงสนใจในชีวิตเนี้ยสามยอเขาเรียก
สามยอ
ผมงงมากยศยัดแล้วก็เย